พบกับรายการยอดเชฟไทย 8 โมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ครับ วันนี้มี 2 เมนูมาฝากเรียกว่าเครื่องจิ้มพาสุกครับตะไคร้บ้านดีที่สุด แล้วก็ทำหลนนี่อร่อยสุด
หอม
ใช่ปลาใส่เต้าเจี้ยวเอาละเดือดแล้ว
โอเค เราก็ใส่ตะไคร้ไหม
อ่ะใส่ได้เลยข่านี่เมนูเป้นะเนี่ย
ค่ะ
มีคนซะหน่อยซิว่ามันเข้ารูปเข้ารอยไหม
เครื่องแน่นเลยค่ะเนี่ยทรงเครื่องจริงๆ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือ
ใช่ หลนเต้าเจี้ยวทรงเครื่องค่ะ
หลนเต้าเจี้ยวทรงเครื่องพร้อมกับผักเคียงของเรา เตรียมสำหรับเมนูที่2ครับเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบครับกะปิครับกุ้งเสียบของผมครับเอาน้ำตาลได้เห็นชัดๆครับทีนี้ก็บุบอย่างนี้ครับให้มะเขือพวงเราแตกเวลาชิมออกมาเนี่ยรสชาติเราจะมีหอมนะครับคือหอมกะปิหอมกุ้งเสียบเครื่องเคียงเรา สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคมเวลา 8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32